ซื้อที่โตโยต้าล้านนา เลขตัวถังแบบล้านนา
อันนี้ตัวถังแบบล้านนา เลขตัวถังแบบอัคระ
แต่เองซื้อมานานแล้วยังเนี่ย
ซื้อมา
เดือน ประมาณ
แต่ว่านี่ซันนี่ซันนี่ซันนี่นี่
ไม่
สอง
ร
ถปีห้าสอง
มามีเกินไปตั้ง เครื่องนี้สามารถสแกน
มันเช็คอะไร
ที่มันพิเศษนี้สามารถ
ที่จริงวิสาวิสาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก่อนจะไกลนะต้องไปปัก อันนี้คือ เป็นครั้งแรก OBD นะเสียบปุ๊บปั๊บปุ๊บเปิด จบเลยแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นวิสานี่ต้องพิเศษครั้งแรก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก่อน หน้า หน้าหน้า
มันเราดูในห้อง เทศเนี่ย นี่มันเทศ
เทศเทศปิดเปิดได้ไหมก่อน